สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม
ผม
ซุปเปอร์ไซย่าแสงอุตสานะครับวันนี้ก็มาตามหาเก้าหางนะครับผม อ่าไม่ใช่นะครับก็วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Pet Hero นะครับผมจากที่เมื่อวานผมลงคลิปไปนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยน skin เป็นเรียบร้อยนะครับเป็นซุปเปอร์ไซย่านะครับนี่ครับซุปเปอร์ไซย่าโรดนะครับแล้วก็เป็นชุดแสงอุตสานะครับก็ตอนนี้ผมได้ทำการเติม Roblox มาที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ลิ้นพัน <laughs> ก็ตอนนี้มีอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่า Robux นะครับ ก็สิ่งแรกที่ผมต้องการจะซื้อเลยก็คือเอาเป็น gem คูณสองครับ ไปครับผมปรึงปรึงแล้วก็ผมจะซื้อเป็นเจ้า teleport นะครับ โอเคตึงตึงเหลือสองร้อยสามสิบหก Robux นะครับ Robux นะครับ แหมเรียก Roblox เป็น Robux อีกแล้วนะ ก็ auto พวก auto egg ที่ผมไม่เอานะครับ คูณสองก็ไม่เอานะครับโอเคครับอ่าเมื่อวานครับที่ผมบอกนะครับว่าอ่าไอ้เจ้าตัวนี้ครับ นี่มันขี่ได้นะครับแต่มันต้องเวลสิบก่อนนี่เป็นไงล่ะ การใช้แรงงานสัตว์ที่ถูกต้องนะครับผม ขี่ครับผมไม่ใช่ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเจ้าผึ้งด้วยครับ อ่าเอาตัวนี้ออกเอาผึ้งมาแทนไม่ไม่อะไรวะกบมาแทนโอเคครับผม ก็ตอนนี้ที่ค้างอยู่เมื่อวานนะครับคือตรงนี้นะครับผม ซึ่งต้องใช้อ่าเปิดเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นนะครับใช่ไหมหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับโอ้โหเยอะมาก ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยว ฟาร์มตรงนี้นะครับไหวไหมนะสองพันสี่ไปสู้ดิ แต่เรื่อยพร้อมปะได้อยู่ ไหวไม่ไหว โซมัน ตายตัวหนึ่งละชิบหาย เอาสู้สู้สู้ สรุปคือสู้ไม่ได้นะครับตายหายหมดเลย เวยเอ้ยเดี๋ยวมาสุ่มไข่ก่อนผมมีอยู่สี่ร้อย คิตตันนะครับสุ่มเลยมา หมูอีกแล้ว ไม่เอาหมูได้ไหมอ่ะมันกระจอกเกิน ลบไปเลย ก็ใครที่ชอบต้นไม้พวกนี้นะก็อย่าลืมเอามาเลยไปปลูกที่บ้านนะครับตอนแรกก็จับตัวเล็กๆนะครับกินแมลงนะครับพอคุณรดน้ำต้นไม้ไปเยอะน้ำก็จะตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ประมาณนี้เลยแล้วก็เอาเถาวัลย์รัดคอคุณนะครับแล้วก็ดึงคุณเข้าปากนะครับแล้วก็มอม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 อ่าคุณก็จะตายนะครับผมอ่าไม่ใช่ เราเล่นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บครบหนึ่งหมื่นแล้วนะครับผม หนึ่งหมื่นเพชรเอ้ยคิตตันนะครับ ก็เดี๋ยวไป เปิดด่านใหม่ด้วยครับ เย้ ได้เวลาสู่ด่านใหม่แล้วไปกันเลย ใต้ทะเลนะว้าวอควาแมนเกมมิ่งไม่ใช่ หกร้อยนะครับหกร้อยคิตตันในการ สุ่มไข่ใหม่นะครับก็ เฮ้ยอ๋อเรามีพอดีนี่หว่าโห เพิ่งสังเกตเห็น งั้นสุ่มเลยแล้วกันนะ จัดไป ขอตัวดีๆ ตัวเทพ uncommon สิบหกเปอร์เซ็นต์ ไหนดูซิ เลือดตกร้อยเหรอ อืม ได้อยู่ เอาไปแทนกบแล้วกัน นี่ ตอนนี้ผมที่อย่างที่ผมบอกนะครับ คือ เจ้าถ้าสัตว์เลี้ยงเราเวลสิบนะครับ เราก็สามารถ อ่า ขี่มันได้นะครับ นี่เป็นไงล่ะ ใช้แรงงานสัตว์ อยากถูกวิธีนะครับผม ก็คือขี่สัตว์นี้นะครับ ไป ไปฟาร์มกันต่อ มีหอยนะครับ ว้าว หิวเลย มี lobster นะครับ อันนี้เป็นหอยเหมือนกัน แต่เป็นสีเขียวเหมือนกัน เปลี่ยนเกรดเฉยสีเขียว ตัวนี้คือบอลนะครับ lobster เวลพัน เอ้ยเลือดพันแปดนะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ให้เป็นพวกโกเลมนะ เลือดสี่พัน เลือดพันห้ายี่สิบ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว มีแค่นี้ใช่ไหม ไม่น่าจะมีแค่นี้แหละ ไปเถอะ กลับไปฟาร์มดีกว่า งั้นผมขอลองตีเจ้านี่ก่อนละกัน อ่า แล้วก็ผมหายไปตัวไหนตัวหนึ่ง ว้ายกบหาย อ๋อ ขี่อยู่ ว้าย <laughs> เราก็ลืมเราขี่มันอยู่ <laughs> ตีมัน รังแกมัน ทารุณกรรมสัตว์ ทีเดี๋ยว ตอนนี้ผมอยู่ใต้น้ำใช่ไหม แล้ว แล้วไอ้เจ้าเพกาซัสนี่มันมาไงเนี่ย แล้วมันอยู่อยู่ได้ไงเนี่ย แล้วผมอยู่ได้ไงตัวเนี้ย รู้ว่าผมตายไปแล้ววะ คงไม่ใช่นะครับ ก็ เกมนะครับ ก็อย่าไปใส่ใจอะไรมันมากนะครับ เราไปเพิ่มเลือดดีกว่า ชิม นี่ วาร์ปเราเป็นไง มีประโยชน์ขึ้นมาเยอะเลย ไปรอเลือดกบเต็มก่อน ไปเราไปสุ่มกันดีกว่า ผมมีอยู่ประมาณพันหกคริสตัลนะครับ ได้ประมาณ สองรอบ ขอ ศูนย์จุดห้า อีเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม uncommon อีกแล้ว ขอนี่ตัวนะ สามจุดห้า ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ย ได้ไหม please please ขอ ไม่เอาตัวนี้สิวะ my god ว้าว ดูสิทุกคนผมเจอตัวอะไร อควาแมน ดูหน้าอควาแมน ตีมันเลยอควาแมน กันเอืออะไรวะมันครับเอาครับมันครับมัน เอืออะไรวะ เอือสู้ไม่ได้อควาแมนโหดเกิน แล้วกลับดีกว่า my god เราต้องหาสัตว์เลี้ยงดีๆนะครับ มา สู้กับอควาแมนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวสิ ตึงดึงว้าวแล ตึงดึง common วาย ได้เจ้าเอ่อ ลมไอปลาวานมานะครับไม่ใช่ปลาวานไหมอ่ะมันมีเขาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเอามาแทนเจ้า เอ่อตัวนี้แล้วกันนะครับ เจ้าตัวนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อย ไปเลย ไปฟาร์มกันต่อ เอาล่ะผมฟาร์มมาสักพักแล้วก็ครบระดับ สี่พันแปดร้อย ก็เดี๋ยวเปิดดูว่าได้อะไรบ้าง ผมว่าขอตัวแรงได้ไหมครับ สามจุดห้า อะไรอย่างเงี้ย ศูนย์จุดห้า อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาอย่างงงๆไปเลยเนี่ย ไปครับ มาตัวแรกขอดีหน่อย common เอาอีกแล้วไม่เอา จับแดกหมดเลยอืม common อีกแล้วไม่เอาโอ้ยแม่งเอ้ย มาครับ uncommon ตัวซับนะครับไม่สนใจครับโยนทิ้งไป แลตัวซับเหมือนกันไม่สนใจโยนทิ้งไป เสื้อไป ตัวเดิมเลยนะครับคุณ ว่ายขอตัวใหม่หน่อย ว่ายแมงกะพรุนอีกแล้วไม่เอา อยากได้ตัวใหม่ ไม่เอามาล้างก็ไม่เอา นี่ตัวข้างล่างเนี่ยสามจุดห้าเนี่ยเอามาเอามา เอามา เออเออ ตัวใหม่มาแล้วเว้ย epic เอาเอาตัวไหนออกดี เอา เอ่อเอาตัวนี้ออกแล้วกันแล้วก็เอาตัวนี้เข้ามาแทน เย้ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับผม part หน้าเจอแบบอะไรหรือผมจะได้อะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีจ้าอืมเอาหันหน้าเฉยเลย โอเค